สรุปขั้นตอนในการใช้งานแอปถุงเงินและเป๋าตังในโครงการคนละครึ่ง
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม
สำหรับการใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนะครับจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับ1ก็คือส่วนที่เป็นร้านค้า ซึ่งร้านค้าก็ต้องลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ2จะเป็นส่วนของคนทั่วไปนะครับหรือประชาชนทั่วไป ซึ่งประชาชนทั่วไปก็ต้องลงทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยด้วยนะครับเมื่อเราไปซื้อสินค้าที่ร้านใดร้านหนึ่งนะครับเริ่มต้นทางร้านจะเป็นผู้คิดเงินก่อนนะครับโดยทางร้านจะเข้าแอปถุงเงินนะครับแล้วก็กดปุ่มโครงการคนละครึ่งนะครับจากนั้นก็จะกรอกจำนวนราคาเต็มของค่าอาหารเครื่องดื่มหรือสินค้านะครับเมื่อกรอกราคาเต็มแล้วก็จะกดปุ่มสร้าง QR code เพื่อรับเงินนะครับทางร้านค้าก็จะมี QR code ขึ้นมานะครับจากนั้นผู้ซื้อหรือประชาชนทั่วไปนะครับก็จะเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาโดยกดปุ่มเข้าที่ G Wallet นะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องเติมเงินไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะใช้จ่ายในโครงการนี้ซึ่งจะหารกันครึ่งๆกับทางหน่วยงานรัฐที่จัดสรรเงินให้นั่นเองโดยเลือกเติมเงินได้3ช่องทางนะครับโดยจะมีการเติมเงินผ่าน Mobile Banking หรือว่า QR Code พร้อมเพย์และผ่านตู้ ATM นะครับซึ่งอันนี้เราต้องไปเติมไว้ก่อนที่จะใช้งานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าพอไปนั่งกินข้าวพอจะจ่ายตังค์แล้วค่อยเติมนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันการก็คือต้องไปเติมล่วงหน้าสักวัน2วันนั่นยิ่งดีครับผมเพราะว่าขั้นตอนการเติมก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหน่อยเมื่อเราไปทานข้าวที่ร้านค้าร้านค้าก็จะมี QR code ให้เรานะครับจากนั้นเราก็จะสแกน QR code ของร้านค้านะครับที่ร้านค้าทำเป็น QR code ไว้ให้จากแอปถุงเงินนะครับแต่แอปของเราจะเป็นแอปเป๋าตังนะครับโดยเราเข้าไปที่ปุ่มเมนูคนละครึ่งนะครับเพื่อใช้สิทธิ์จากนั้นก็กดปุ่มสแกน QR code เพื่อใช้สิทธิ์ขั้นตอนที่3นะครับเราก็จะยืนยันการชำระเงินโดยตรวจสอบยอดชำระเงินพร้อมกดปุ่มยืนยันการชำระเงินนะครับเท่านี้ก็จะเรียบร้อยนะครับส่วนเงินก็จะเข้าไปอยู่ในแอปถุงเงินของร้านค้านะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม